รายการอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจโหรา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการอมตะบ้านโหรของเราเช่นเคยนะคะสำหรับรายการในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสัญจรต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งคลิปในรายการของวันนี้เนี่ยจะตรงกับวันสงกรานต์ของไทยเรานั่นเองนะคะ หรือเรียกว่าวันปีใหม่ไทย ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ เอ่อ ในทัวร์ทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นทัวร์บุญของเรานะคะ ตั้งใจจะไปจุดหมายปลายทางก็คือจังหวัดนครสวรรค์ดินแดนสวรรค์ของเรานั่นเองนะคะ โดยจะไปกันที่ถ้ำมหาโพธิ์ทองนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ คือวัตถุประสงค์เนี่ยอาจารย์ก็ตั้งใจจะเข้าไปนั่งสมาธิในถ้ำนะคะ แล้วก็เอาแผ่นยันนะคะ ที่เขียนเทียนเพื่อจะจุดในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ รวมถึงเครื่องรางของขลังบางอย่างนะคะ เข้าไปปลุกเสกในถ้ำนั้นด้วยนะคะ ในระหว่างทางนี้นะคะ รถก็จะเยอะอย่างที่เห็นในภาพนะคะแล้วก็เราก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เร่งไม่รีบ ในก่อนที่จะถึงวัดปลายทางของเรานะคะ เราก็แวะกราบสักการะนะคะ พระแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ โดยเราจะมาแวะกันที่จุดหมายแรกของเราตรงนี้ก็คือวัดถ้ำบุญนาคนะคะ ปากทางเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะ มีพระพิฆเนศท่านยืนอยู่ประทานพรให้เรานะคะ อยู่หน้าปากทางถ้ำบุญนาคนะคะแล้วก็แวะเข้าไปค่ะ ตรงเข้าไปเราก็แวะเข้าไปในโบสถ์นะคะ เพื่อไปกราบสักการะนะคะ พระเกจิดังในวัดนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงวัดแล้วนะคะ อาจารย์วิโรจน์โหราของเราก็เริ่มการส่งน้ำพระนะคะ ของทุกๆวันเกิดนะ ทำการไหว้ขอพร แล้วก็ส่งน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็เตรียมตัวขึ้นโบสถ์กันค่ะ เรามาตามอาจารย์วิโรจน์โหราขึ้นไปข้างบนโบสถ์กันเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ ค่อยๆตามขึ้นไปค่ะ เมื่อเราเข้าไปถึงในวัดแล้วนะคะ ในโบสถ์แล้วนะคะ เราก็จะเห็นกายสังขารนะคะ ของพระเกจิดังของวัดนี้นะคะ ท่านมีนามว่าหลวงปู่ศรีนะคะตามที่ชาวบ้านแถวนั้นที่เขานับถือศรัทธา
ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปขอลอดใต้โลงท่าน
เรียกขาน ท่านกันนะคะ อาจารย์ก็จะเริ่มทำการ แนะนำนะคะ นะ แล้วก็ทำการลอดใต้โลงที่มีกายสังขารของพระอาจารย์ท่านนะคะ ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล นี้นะคะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์ท่านก็นั่งลงสวดมนต์นะคะ สวดบทคาถานะคะ เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการไปลอดใต้โลงหลวงปู่ศรีนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการลอดใต้โลงนะคะ ของหลวงปู่ศรีนะคะ เราก็มาเริ่มสวดมนต์กันก่อนนะคะ โดยเริ่มต้นตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ต่อด้วยบทนะคะ พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนังนะคะ สวดตรงนี้สาม เอ่อ ทั้งหมดอีกสามจบก็ได้ หรือว่าเก้าจบก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอในสิ่งที่เราต้องการหรือว่าหวังหรือปรารถนานะคะ ถ้ามีอุปสรรคมีเคราะห์มีอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ผ่านรอดพ้นนะคะ ตามความเชื่อนะคะ ของเรานะนะคะ คนที่เอ่อเชื่อและศรัทธาตรงตรงนี้นะคะ ที่เขาทำกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนแล้วแต่ความเชื่อนะ ว่าการลอดใต้โลงนะคะ ของสังขารพระเกจินะคะ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ดียังไงนะคะ สำหรับอาจารย์วิโรจน์โหราแล้วก็ครูนันนะคะ อยากจะแนะนำว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดวงชะตานะคะ ในปีนั้นๆนะ ในแต่ละปีคนเรามันก็มีดวงขึ้นดวงลงถูกไหมคะ เพราะนั้นในปีนั้นๆของใครก็ตามที่ดาวเสาร์นะคะ เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะ หรือเขาเรียกว่าดวงอาจจะดวงตกปีชงอย่างเงี้ยนะคะ นะ แล้วก็ให้มาลองลอดใต้โลงตรงนี้ดูนะคะ อาจจะเปลี่ยนนะคะ จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้กลับกลายมาเป็นสิ่งที่ดีขึ้นก็ได้นะคะพอลอดโลงเสร็จนะคะ ก็มาเขย่าเสี่ยงโชค เซียมซีดูนะคะ ปรากฏว่าได้เลข สิบสาม ซึ่งตรงกับวันที่มาถ่ายทำรายการพอดีเลยนะคะ แล้วถามว่าจะหาซื้อได้ไหมน้อ
ไหนได้เลขอะไร เลขอะไรนะ สิบสาม
นะคะ
วันนี้ผมได้เดินทางมาถึงนครสวรรค์นะครับ ก็ได้ผ่านมาทางวัดนี้นะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับ ก็ได้เข้ามากราบแล้วก็นมัสการหลวงปู่ศรีบริเวณถ้ำแล้วก็บริเวณวัดเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ สิ่งอื่นที่เห็นแล้วปลาบปลื้มปิติมากนะครับ ก็เราเห็นว่าพระอริยเจ้าท่านอยู่ในโลงแก้วนะครับ สรีระสังขารท่านไม่ได้เน่า ไม่ได้เอ่อ เป็นไปตามกาลเวลานะครับก็เรียกว่าท่าน เป็นที่ เคารพของลูกศิษย์ลูกหานะครับอาจารย์อยากจะแนะนำว่าถ้าใครได้ผ่านมาทางนครสวรรค์ตาคีนครสวรรค์เรานะครับ แวะวัดนี้ได้นะครับแวะมาได้กราบพระแล้วก็ ในเมื่อที่ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสใครเป็นมีดาวพฤหัสเป็นกาลีนะฮะดาวดาวพฤหัสเป็นกาลี ดาวเสาร์เป็นกาลีดาวพฤหัสเป็นกาลีแล้วก็ราหูเป็นกาลีซึ่งดาวทั้งสามดวงเนี่ยกำลังจะย้ายเข้ามาอาจารย์แนะนำเลยนะครับการที่แก้ชงแก้อะไรไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองมากๆทำแล้วเนี่ยรู้สึกสบายใจมากราบพระอริยเจ้ากราบเสร็จนะฮะสวดมนต์ในทางนี้ก็จะมีมนต์นะฮะของหลวงปู่ศรีท่านจะบันทึกไว้เลยนะครับอุอาอานะเมตตาสังฆังนะครับอุอาอาเมตตาสังฆังสวดนะโมสามจบแล้วท่องบทของท่านนะฮะเก้าจบแล้วไปรอดเลยนะฮะอุปสรรคใดๆข้อกรรมใดๆผ่านนะครับและผ่านฉลุยเลยนะครับขอให้สมหวังทุกประการนะครับทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาครับสวัสดีนะครับ
และก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางต่อนะคะ เราก็ต้องกราบขอพรพระศรีวลีนะคะ เพื่อขอโชคลาภและสิ่งดีๆให้ติดตามเราไปนะคะ และก่อนจบรายการนะคะ เช่นเคย ครูนันขอฝากปลัดขิกปะฉะดะนะคะ สำหรับคนที่ต้องการค้าขาย ดีเด่นเลยค่ะ นะคะ ค้าขายเงินทองดีมากเลย ขายของดี รุ่นนี้นะคะ ลูกศิษย์เรียกว่ารุ่นหมดหม้อนะคะ เพราะลูกศิษย์ที่เช่าบูชาไปต่างประเทศเนี่ย ค้าขายอยู่นะคะ ขายของดีมาก ขายหมดเกลี้ยงหม้อเลยค่ะ เลยได้ฉายาใหม่นะคะ รุ่นปะชะดะ หมดหม้อค่ะนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะ แก้ดวงหรือเสริมดวงนะคะ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาที่ดาวใหญ่ยกย้ายถึงสามดวง อย่าลืมเลยนะคะ อันนี้อย่าลืมเลยนะคะ นะคะ ต้องการจะจุดเทียนทำเทียนเสริมดวงกับอาจารย์วิโรจน์โหราที่เราจะจุดกันวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ช่วงเย็นๆที่วัดบางแพรกนนทบุรีนะคะ ยังสามารถส่งมาแจ้งมานะคะ แจ้งความจำนงประสงค์อยากจะจุดเทียน ยังสามารถแจ้งมาหาเราได้ทันนะคะ จุดไปพร้อมกันนะคะ ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ ตามช่องทางการติดต่อที่เราให้ไว้ในรายการนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้ในวันที่ ห้า พฤษภานะคะ ณ วัดท่าข้ามพระรามสอง กับงานบวงสรวงวันดาวราหูย้ายนะคะ ย้ายกลับบ้านแล้วในเที่ยวนี้ เป็นครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ที่ดาวท่านจะเดินกลับมาที่บ้านของตัวเองนะ ใครสนใจไปร่วมงานกับอาจารย์วิโรจน์โหราที่วัดท่าข้ามพระรามสองได้ตอนช่วงประมาณ หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ มาพบกันที่งานได้นะคะ อาจารย์วิโรจน์โหรานะคะ เป็นเจ้าพิธีในการทำการเปิดทรัพย์ รับโชค เสริมความมั่นคงความสำเร็จและความร่ำรวยให้กับทุกคนนะคะ มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ ในงานอาจจะมีการลงหน้าหน้าทอง ครอบหน้ากากพระลักษณ์นะคะ ครอบหน้ากากพระแม่โมหินี ลงเสริมดวงเจิมมือ จิ้งจกสองหางนะคะ สาริกากิ่งโศกลงที่ปากได้นะคะ สนใจอยากเสริมโชคเสริมดวง หรือมาเปิดรับความเฮงความปังกัน ก็พบกันได้ในงานวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไป ณ วัดท่าข้าม พระรามสองนะคะ แล้วพบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ได้พลาดรายการดีๆ ของช่องอมตะบ้านโหรของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ